สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมนะคะ วันนี้คุณครูต้อมมีเกมภาษาพาสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้อ่านว่ากาน้ำ เราลองมาอ่านสะกดพร้อมกันนะคะกออากานออำนำนำไม่โทน้ำ ภาพต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านว่ามือถือ สะกดพร้อมกันนะคะ มออือมือ ถออือถือ มือถือ ภาพต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ลำไย มาสะกดพร้อมกันนะคะ ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ภาพต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คะน้า สะกดพร้อมกันนะคะ คออะคะ นออานา นาไม่โทนา คะน้า ภาพต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านว่า เวที สะกดพร้อมกันนะคะ วอเอเว ทออีที เวที ภาพต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาทู อ่านพร้อมกันนะคะ ปลออาปลา ทออูทู ปลาทู เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนและอ่านหนังสือทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้อมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ